จับพี่ไบร์ทได้ไหมหอมแก้มพี่ไบร์ทหน่อยจุ๊บพี่ไบร์ทหน่อยรักจุ๊บเบอร์แล้ว รักจุ๊บเบอร์แล้วเนอะ บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วย
บายบาย
บ้านดีๆนะ เจอกันลูก
เจอกันครับแล้วครับสวัสดีครับ น่ารักจัง เจอกันครับคุณป้อง คุณป้องนี่หมกใหญ่แล้ว โอ้ย
ไม่มีกุญแจรถ
ยูเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ว่าพี่น้อยยังบอกพี่น้อยยังบอกเลยว่าไบร์ทมันกลับ4 ทุ่มเหรอ <laughs> พี่น้อยบอก
ไม่ทันเลย
ก็มันเริ่มเตะ4 ทุ่มอ่ะ อ๋อเหรอ พี่น้อยบอกว่าไบร์ทพลาดได้อย่างไร
พี่จะรีบกลับนี่แหละน้องไปค่ะ
มีไม่ปิ๊กรีบด้วยไง ครับ
อุ้ยคัน
เอ้ายังไม่ไปเหรอฮะ เจอกันเมื่อ5 นาทีที่แล้ว